มาดูข้อนี้กันนะครับ เขาบอกว่าต้นมีอายุเป็นสามเท่าของตาล และต้นมีอายุมากกว่าตาล ยี่สิบสี่ ปี อยากทราบว่าแต่ละคนมีอายุเท่าไหร่นะครับ ความจริงมันหาคำตอบได้หลายวิธีนะครับ แต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้จะพาวาดรูปแล้วกันนะครับ จะได้เห็นภาพนะครับ คือเขาบอกว่าเนี่ย ต้นเนี่ยอายุเป็นสามเท่าของตาลนะครับสามเท่าของตาลนะสมมติสมมุติอันนี้คือต้นนะครับ อันนี้ตาลนะครับผม สมมุติอันนี้คืออายุต้น ต้นมีอายุเป็นสามเท่าของตาลนะครับอ่ะแบ่งออกเป็นสามอัน อันนี้คือตาล นะครับ อันนี้อายุตาล อันนี้อายุต้นนะครับ ต้นเป็นสามเท่าของตาลก็คือเนี่ย อันนี้หนึ่งเท่า อันนี้สองเท่า อันนี้สามเท่านะครับผม ทีนี้ดูต่อนะครับ เขาบอกว่า ต้นเนี่ยมีอายุมากกว่าตาลยี่สิบสี่ปี นั่นหมายความว่าเนี่ยจากนี่มาถึงเนี่ย คือยี่สิบสี่นะครับผม อ่ะเนี่ย อันนี้คือยี่สิบสี่ปี ยี่สิบสี่ปีนะมันมีอยู่สองส่วนนะครับ นั่นหมายความว่าแต่ละอันเนี่ยเนี่ยแต่ละส่วนก็คือสิบสอง แสดงว่าอันนี้ก็คือสิบสองเช่นกัน พออันนี้เป็นสิบสองปุ๊บ ตาลก็สิบสองเช่นกันนะครับ ดังนั้นเราตอบได้แล้วครับ เพราะว่ารูปเสร็จตอบได้เลยนะครับผม อยากทราบว่าแต่ละคนมีอายุเท่าไหร่ นี่เลยครับนี่ ตาลเนี่ยมีสิบสอง สิบสองปีนะครับผม ต้นก็จะมีนี่สิบสอง สิบสอง สิบสอง รวมเป็นสามสิบหกปีนั่นเอง ดังนั้น ต้น สามสิบหกปี ตาล สิบสองปีนั่นเองนะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ ตอบเรียบร้อยครับผม อ่ะ โอเคนะครับ